พลังแห่งคำพูด คำพูดนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ พี่แก๊จะยกตัวอย่างเลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีอาจารย์ท่านหนึ่งกลุ้มใจมากว่าเด็กคนนี้เรียนรู้ช้ามาก พัฒนาการช้ามาก เข้ากับเพื่อนไม่ได้เลย อาจารย์ท่านนั้นก็ได้เชิญผู้ปกครองเข้ามาพบ แล้วบอกว่าลูกของคุณเรียนรู้ช้ามาก พัฒนาการช้ามาก เข้ากับเพื่อนไม่ได้เลย แล้วผู้ปกครองท่านนั้นได้ยินอาจารย์พูดเช่นนั้นก็อึ้งไปสักพัก แล้วในค่ำคืนนั้น ลูกของเขาได้ถามว่าแม่ครับ อาจารย์พูดกับผมว่ายังไงบ้างครับ แม่เขาก็บอกว่าลูกของแม่เรียนรู้ได้มากขึ้น พัฒนาการได้มากขึ้น แม่ภูมิใจในตัวลูก แม่รักลูก แล้วเขาก็ได้กอดลูกของเขา ในค่ำคืนนั้น เขาและลูกได้พูดกันไป พูดไป หัวเราะไป ยิ้มไป เพราะพลังแห่งคำพูด แล้วในค่ำคืนนั้น แม่ของเขาก็กลับเอามาคิดว่าเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ เราก็ต้องมีเวลาให้ลูกมากขึ้น พูดกับลูกให้มากขึ้น เล่นกับลูกให้มากขึ้น อ่านหนังสือให้ลูกฟังให้มากขึ้น เขาก็ได้คิดดังนั้นเขาก็ได้ทำดังใจที่เขาพูด เขาก็แบ่งเวลาให้ลูกมากขึ้น พูดกับลูกให้มากขึ้น อ่านหนังสือฟังกับลูกให้มากขึ้น มีกิจกรรมเล่นกับลูกให้มากขึ้น และแล้ววันเวลาก็ผ่านไป ลูกของเขาเรียนรู้ได้มากขึ้น พัฒนาการได้มากขึ้น เข้ากับเพื่อนได้มากขึ้น เพราะพลังคำพูดของแม่ค่ะ ถ้าเราพูดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ พูดในสิ่งที่เป็นไปได้ เพราะว่าพลังแห่งคำพูดนั้นยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ Doei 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 สวัสดีค่ะ Doei.